ตาราง 9 ช่องถูกคิดค้นโดยศาสตราจารย์ดร.เจริญกระบวนรัตน์เพื่อพัฒนาความรวดเร็วและทักษะของนักกีฬา ปรากฏว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถนำมาช่วยพัฒนาสมองในการเรียนรู้ของเด็กได้เป็นอย่างดี เสริมการสร้างสรรค์ แก้ไขปัญหาตัวเองได้อย่างถูกต้อง และในผู้สูงวัยยังช่วยฝึกเรื่องการทรงตัว เขาฝึกตาราง 9 ช่องกันอย่างไร เราจะไปชมกันที่ช่อง YouTube Channel Professor เจริญกระบวนรัตน์กันค่ะ ซึ่งหมายเลขบนตาราง 9 ช่องจะอยู่ในตำแหน่งตามตัวอย่างนี้ กล่าวคือ หมายเลข 1-3 อยู่แถวล่าง ท่าที่ 1 ท่าแยกชิด หรือก้าวออกด้านข้าง ท่าเตรียมคือ วางเท้าทั้งสองข้าง ยืนอยู่ที่ช่องหมายเลข 2 จากนั้นเริ่มต้นก้าวเท้าซ้ายไปที่ช่องหมายเลข 1 ก้าวเท้าขวาไปที่ช่องหมายเลข 3 ก้าวเท้าซ้ายกลับมาที่ช่องหมายเลข 2 พร้อมทั้งก้าวเท้าขวากลับมาที่ช่องหมายเลข 2 ด้วย ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ท่าที่ 2 ก้าวเฉียงเป็นรูปตัว V ท่าเตรียมคือ ยืนด้วยเท้าทั้งสองข้างอยู่ที่ช่องหมายเลข 2 เริ่มต้นด้วยก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปที่หมายเลข 7 ก้าวเท้าขวาขึ้นไปที่หมายเลข 9 ต่อด้วยการก้าวเท้าซ้ายกลับมาที่ช่องหมายเลข 2 และสุดท้ายก้าวเท้าขวากลับมาที่ช่องหมายเลข 2
ต่อไปจะเป็นเรื่องของการให้เด็กสร้างรูปแบบการเคลื่อนไหวจากมิติการเคลื่อนไหวต่างๆที่เขาได้เรียนรู้ไปแล้วแล้วพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ด้วยตัวเองด้วยการเอารูปแบบการเคลื่อนไหวต่างๆมาพัฒนาต่อยอดนะครับเป็นของตัวเองดูตัวอย่างนะครับให้เด็กสร้างเองนะครับ จากพื้นฐานแล้วก็จะสร้างเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีรูปแบบค่อยๆต่อยอดโดยที่จะเห็นว่าการเชื่อมโยงของสมองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญถ้าเรามองแค่การเคลื่อนไหวเราก็คิดว่าเป็นการเคลื่อนไหวจริงๆแล้วมันเป็นการรับรู้สั่งงานของสมองนะครับที่จะเชื่อมโยงเอาแต่ละ ข้อมูลที่ได้ฝึกไปแล้วเนี่ยมาร้อยเรียงต่อไปยังไงให้เกิดข้อมูลใหม่เกิดขึ้นเป็นความคิดสร้างสรรค์เป็นจินตนาการที่เกิดจากฐานข้อมูลเดิมอันนี้เรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นะครับเพราะมีฐานข้อมูลที่จะต่อยอดให้เด็กได้พัฒนาต่อ และนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับจริงๆมันจะมีเยอะแยะมากนะครับ
เพราะมนุษย์มีมิติการเคลื่อนไหวหลักๆอยู่ 3 มิติ ได้แก่ หน้า หลัง ซ้าย ขวา และบนล่าง แต่จะเห็นว่าทุกคนมักเสียหลักตอนถอยหลังและด้านข้าง เป็นเพราะว่าสมองส่วนนี้ไม่ได้ถูกฝึกการใช้งานให้เกิดความเคยชินนั่นเอง และนี่คือความสำคัญของการออกกำลังกายด้วยตาราง 9 ช่อง